สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับรายการเกษตรในจอขอจองในใจนะคะ วันนี้อยู่กับคนหน้าคุ้นอีกแล้วเหมือนเดิมเราก็ยังอยู่กับพี่จุ๋มนะคะ ให้พี่จุ๋มแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมรายการเกษตรในจอขอจองในใจทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวภคพรสาธาราลัยนะคะ เป็นนักวิจัยชำนาญการสังกัดศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลอง ศูนย์วิจัยและบริการวิชาการคณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่จุ๋มเพราะว่าพี่จุ๋มเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย เราก็จะยังไม่ move on นะคะ เราก็จะยังอยู่ที่นี่ต่อไป วันนี้มาอยู่กันที่เรื่องกลิ่นบ้าง
ค่ะ
เป็นเรื่องน้ำมันหอมระเหยสารสกัดนะคะ เป็นอโรมาเทอราพีอย่างหนึ่งแต่ว่าวันนี้นะคะมีเกี่ยวกับสมุนไพร อยากให้พี่จุ๋มเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงเลือกผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรคะพี่จุ๋ม
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยที่เราสกัดจากพืชสมุนไพรต่างๆนะคะ
อืม
นอกจากจะมีในเรื่องของกลิ่นหอมแล้วนะคะ ยังมีส่วนในเรื่องของการช่วยบำบัดรักษาหรือช่วยให้เราผ่อนคลายนะคะเรียกว่าเป็นในเชิงอโรมาเทอราปีนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้เราสนใจที่จะสกัดน้ำมันหอมระเหยมาใช้ประโยชน์ค่ะ
อื มแล้วมันแตกต่างยังไงคะกับน้ำมันหอมระเหยที่เป็นกลิ่นหอมๆทั่วไปเวลาที่เราไปเจอตามทั่วๆไปอย่างเงี้ยของเรามันต่างกันยังไงคะพี่จุ๋ม
อืม น้ำมันหอมระเหยเวลาที่เราเห็นขายตามท้องตลาดนะคะ
อืม
จะมีทั้งเป็นที่เป็น Pure Essential Oil ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
หรือเป็นที่เป็น เป็นผสมหรือไม่ก็เป็นสังเคราะห์ค่ะ
สังเคราะห์
จะมีหลายแบบ เพราะฉะนั้น
อา
เวลาที่เราจะเลือกซื้อเนี่ยเราก็จะต้องดูในเรื่องของราคาเป็นหลัก ถ้าเราเห็นราคาไม่ได้สูงมากเราก็อาจจะเอะใจว่าอันนี้ใช่น้ำมันหอมระเหยแท้หรือเปล่านะคะ
อืม อา อ๋ออาจจะเป็นแบบสังเคราะห์แต่ว่าวันนี้ของพี่จุ๋มเนี่ยเป็นแบบแท้แน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เราผลิตมาจากวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็ปลอดสารด้วยใช่ไหมคะพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวปาจะพาไปดูวิธีทำดีกว่าว่าเทคนิคพิเศษของพี่จุ๋มเนี่ยวิธีทำน่ะมีวิธีที่จะได้คุณภาพที่ดีที่สุดของน้ำมันหอมระเหยมายังไงบ้างเดี๋ยวไปรอดูค่ะ หลังจากที่ฟังความเป็นมาเป็นไปไปแล้วทีนี้มาสู่ขั้นตอนสำคัญ
ค่ะ
วิธีการสกัดค่ะที่จะออกมาให้น้ำมันมีคุณภาพมากๆพี่จุ๋มเทคนิคของพี่จุ๋มคือใช้อะไรทำยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับห้องปฏิบัติการของเรานะคะ ก็จะสกัดน้ำมันด้วยวิธีการกลั่นด้วยไอน้ำค่ะจริงๆการสกัดน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมีหลายวิธีนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นการบีบอัด การใช้ตัวทำละลาย แต่วิธีการสกัดหรือกลั่นกลั่นด้วยไอน้ำเนี่ยค่ะ จะได้เป็น Pure Essential Oil ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีสารอื่นๆผสม สามารถที่จะใช้ในเชิงอโรมาเทอราปีได้อย่างสบายใจได้เลยค่ะ
อืม อ๋อปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ได้น้ำมันที่มีคุณภาพ
ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็น Pure Essential Oil ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ค่ะทีนี้ให้พี่จุ๋มเล่าให้ฟังถึงเครื่องก่อนเครื่องสกัดด้วยไอน้ำกรรมวิธีของเขาทำยังไงอะคะ
ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการกลั่นโดยใช้ไอน้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการให้ไอน้ำเนี่ยพาน้ำมันออกมานะคะ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่องนี้นั่นเองนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็เราจะต้องใส่วัตถุดิบเข้าไปใช่ไหมคะในถังอันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ องค์ประกอบของเครื่องนะคะ ก็จะมีตัวถังกลั่น ซึ่งตัวนี้จะมีฐานอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เราก็จะใส่น้ำเข้าไปปริมาณไม่ต้องสูงมากนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่วัตถุดิบให้เต็มได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็จะเปิดเครื่อง ข้อดีของเครื่องตัวนี้ก็คือเป็นการกลั่นด้วยไอน้ำแบบมีแรงดันเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อุณหภูมิเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้สูงมากกว่าอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสที่เป็นอุณหภูมิที่น้ำเดือดใช่ค่ะ
เกินที่เดือดไปเลย
ข้อดีของมันก็คือสามารถที่จะทำให้ต่อมน้ำมันแตกได้ดี เพราะฉะนั้นเราจะได้น้ำมันหอมระเหยออกมาทั้งหมดค่ะ
อ๋อ ค่ะ เมื่อใส่เมื่อใส่ของเข้าไปแล้วเราก็เดินเครื่องเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เปิดเครื่องให้ความร้อนพออุณหภูมิได้ตามที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบตามที่เราตั้งขึ้นอยู่กับประเภทชนิดของสมุนไพรหรือพืชที่เราสกัด
อืม อ่า
ค่ะ หลังจากได้อุณหภูมิแล้วเราจะค่อยๆเปิดตรงนี้นะคะ วาล์วตรงนี้ให้ไอ ผ่านท่อตรงนี้ออกมาใช่
ผ่านขึ้นไป ไอน้ำผ่านขึ้นไปพร้อมกับน้ำมันที่ออกมาใช่ไหมคะ
ไอก็จะมา ใช่ ไอก็จะพาน้ำมันมานะคะ พอมาเจอตรงนี้เรียกว่าเป็นตัวควบแน่นหรือคอนเดนเซอร์ค่ะ
อืม
เออไอเนี่ยก็จะพาน้ำมันควบแน่นตกลงมาเป็นหยดน้ำพาน้ำมันเป็นมาอยู่ในขวดตรงนี้ค่ะ
อ่า ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาบรรจุอยู่ในพี่จุ๋มก็จะใส่ขวดไว้แล้วก็ตั้งให้มันแยกกันอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เออเวลาที่มาเนี่ยน้ำน้ำมันจะมีน้ำหนักที่เบากว่าน้ำอยู่แล้วน้ำมันก็จะลอยอยู่ข้างบนอยู่แล้วค่ะ
เออ อ่าค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกรรมวิธีในการทำ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนการดูดน้ำมันพี่จุ๋มทำไมถึงทำให้เครื่องนี้พิเศษ
ด้วยตัวเครื่องนี้นะคะ ที่บอกไปว่าเป็นกรรมวิธีที่สามารถสกัดแล้วไม่มีสารเคมีใดๆมาเจือปนมีแค่น้ำเพราะฉะนั้นจะได้เป็น
ค่ะ อืม
pure essential ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ด้วยตัวเครื่องนี้มีแรงดัน
อืม
เพราะฉะนั้นจะสามารถสกัดน้ำมันได้เหมือนเต็มประสิทธิภาพค่ะได้น้ำมันที่มีคุณภาพ
อ๋อมีคุณภาพ
เวลาที่เรามาใช้เนี่ยหนึ่งสบายใจในเรื่องของความปลอดภัย
อืม
เวลาที่เราใช้ในเชิงอโรมาเทอราปีเนี่ยเราจะใช้การสูดดมเพื่อไปบำบัดรักษาร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการสกัดด้วยวิธีการอื่นเนี่ยเราอาจจะไม่มั่นใจว่ามันมีสารอื่นๆหรือเปล่าค่ะ
อ๋อใช่อาจจะมีสารปนเปื้อนมาหรือว่ามีสารที่ยังหล่งเหลืออยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงในขั้นตอนของการแยกน้ำมันบ้างแยกยังไงให้มีคุณภาพสุดๆไม่มีอย่างอื่นเจือปนมาเลย
<laughs> ค่ะ โดยปกติแล้วเวลาที่เรากลั่นออกมาเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำมันก็จะลอยอยู่ข้างบนแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นน้ำนะคะ
เออใช่ ค่ะ
เราก็จะใช้การดูดน้ำมันออกมา แต่ว่าการกลั่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะมีละอองน้ำเล็กๆ อาจจะปนอยู่ที่ในน้ำมันที่เราไม่เห็น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะมีการใช้สารที่ช่วย แต่ไม่ใช่สารอันตรายนะคะช่วยดูดน้ำมันที่เป็นละอองเล็กๆ
อืมอืม
ทำให้น้ำมันเราเนี่ยมีประสิทธิภาพเก็บได้นานค่ะ ไม่มีละอองน้ำเล็กๆเจือปนค่ะก็คือ
โอเควิธีการทำก็คือยังไงเอ่ยพี่จุ๋ม
ค่ะเราเราก็จะดูดน้ำมันซึ่งลอยตัวอยู่ข้างบนอยู่แล้ว เพราะว่ามีน้ำหนักเบากว่าน้ำเนาะแต่ว่ามันอาจจะมีละอองน้ำเล็กๆ
ค่ะ
ผสมอยู่ในน้ำมันที่บอกนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใช้สารโซเดียมซัลเฟตนะคะช่วยในการดูดน้ำที่เป็นละอองเล็กๆ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ที่อาจจะปนอยู่ในน้ำมันนะคะ
คือเราก็ตักใส่ลงไปอยู่บนกรวย
ใช่ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะดูดน้ำมันกรองผ่านโซเดียมซัลเฟตตรงนี้ไปได้เลยนะคะ
อ๋อ
ก็จะทำให้น้ำมันที่เราได้เนี่ยมีคุณภาพไม่มีน้ำเจือปนเลยค่ะ
ก็คือน้ำมันล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เอาไปส่งถึงมือลูกค้า
ใช่ค่ะ
เราได้เห็นกระบวนการทำที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพมาก แล้วก็ได้น้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ทีนี้อยากให้พี่จุ๋มย้ำอีกครั้งหนึ่งถึงสรรพคุณของมันค่ะ
ค่ะ อืมในเรื่องของน้ำมันหอมระเหยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือช่วยในเรื่องของอโรมาเทอราปีก็คือนอกจากจะเป็นความหอมแล้วช่วยในเรื่องของการบำบัดรักษาโรคได้
อืม
เวลาที่เราสูดดมเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าสู่จมูกของเราแล้วก็ไปส่งผ่านถึงสมองนะคะ
อืม อ๋อ
ทำให้เป็นตัวสั่งการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วยคลายเครียดช่วยให้นอนหลับ ช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีสติมีสมาธิต่างๆได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งวิธีการที่เราจะใช้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทาคือเป็นน้ำมันนะคะแล้วก็ทาตรงส่วนที่เราอยากจะให้มันรู้สึกผ่อนคลายนะคะ
อ๋อ อา
อย่างเช่นทาขมับทาท้ายทอยทาตามผิวหนังนะคะ
อ๋อ
ก็จะได้เรื่องในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการซึมเข้าผิวหนังด้วยหรือบางคนก็จะเป็นืการแช่ในน้ำนะคะ
อ ม
เอาน้ำมันหอมระเหยใส่ในน้ำใช่
หยดลงไปอ่างน้ำ
แล้วก็แช่น้ำผ่อนคลายรู้สึกผ่อนคลายสบายนะคะ
อ๋อ
หรือบางทีเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสเปรย์เดี๋ยวนี้จะมีเป็นเครื่องพ่นไอน้ำเนาะที่เขาเปิดในห้อง
อาใช่ๆๆเออ
อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าใครสนใจได้ดูมาทั้งหมดแล้วสนใจอยากจะซื้อพี่จุ๋มทำยังไงได้บ้างคะ ติดต่อได้ทางไหน
ค่ะสำหรับน้ำมันหอมระเหยตรงนี้นะคะ เราขายทั้งในส่วนที่เป็น Pure Essential Oil ก็คือน้ำมันหอม
อืม
ระเหยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้ว
ค่ะทำสำเร็จแล้ว
ใช่หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาต่อยอดมาจากน้ำมันหอมระเหยนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อได้ได้ทางเพจของศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลองนะคะ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า เก้า ค่ะ
ค่ะ และนอกจากนั้นเราก็ยังรับผลิตด้วย ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็ให้บริการสกัดน้ำมันหอมระเหยนะคะ ท่านใดที่มีสมุนไพรเราก็สนใจอยากจะสกัดนะคะ สามารถมาใช้บริการเครื่องเราได้นะคะ ที่ศูนย์ของเราจะมีเครื่องขนาด ยี่สิบ ลิตร ห้าสิบ ลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อย ลิตรค่ะสามารถรับได้หมดเลยใช่ค่ะ
โอ้ทำได้เยอะเลย ไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงพวกผลอะไรอย่างนี้เท่านั้น ดอกไม้ได้ไหมคะพี่จุ๋ม
ได้ค่ะ ก็ต้องมาดูคุยกันว่าดอกชนิดนี้สามารถสกัดด้วยเครื่องกลั่นไอน้ำได้หรือเปล่าหรือว่าจะสกัดด้วยวิธีอื่นๆค่ะแล้วก็มีวิธีอื่นๆด้วย
อ๋อ อ๋อ
อย่างเช่นการสกัดด้วยตัวทำละลายเราก็ทำได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือทำได้ครบวงจร ทั้งผลิตภัณฑ์สำเร็จด้วย แล้วก็ใครอยากจะทำแบรนด์ทำอะไรก็เอาผลิตภัณฑ์มาสกัดได้ที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าครบวงจรจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของทางที่มอเกษตรไว้ด้วยนะคะ ก็คือมีออกมาหลายอย่างมาก หลายรูปแบบมาก ถ้าใครสนใจก็ติดตามซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ เค ยู เค พี เอส Premium Outlet นะคะ ก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลือกแต่ทางที่สะดวกได้เลย
ค่ะ
สะดวกทางไหนก็ทางนั้นได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จุ๋มมากเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่มาให้ ข้อมูลให้ความรู้กับเรานะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ พี่จุ๋มก็ยังมีอีกหลายอย่างเลย เราก็จะติดตามต่อไปนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ